ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงบัญชาการการรบด้วยพระองค์เอง คำสั่งให้ทำลายยุทโธปกรณ์ทางทหารของเขมรทั้งหมด จนกว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อประเทศไทยได้อีก ภารกิจจึงจะยุติ กองทัพภาคสองยื่นคำขาด ฮุนเซน ลูกชาย หากต้องการหยุดยิง ให้หยุดกระเฮี้ยนกระหือรือ อยากได้พื้นที่ของไทย ถอนเรื่องศาลโลก มาคุยโต๊ะเจรจาเท่านั้น ในหลวงพระราชินีสุธิดา ทรงรับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ชายแดนกัมพูชา ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี สิบตะกร้า ไปมอบแก่ จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูลา สิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์ สิบโทบุตรเทพ จารุบรรยง พลทหารธนพัฒน์ หุยวัน พลทหารณัฐวุฒิ ศรีเข้ม พลทหารพิสิทธิ์เสนาสี พลทหารสุภกิจพงไทย พลทหารเสกสรรลุนลุนจักร พลทหารจักกิจบุตรเต พลทหารจักรพงษ์ขวดจันทร์ กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง กองกำลังสุรนารีที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิด ขณะทำการลาดตระเวนเส้นทางจากฐานปฏิบัติการมรกตไปยังเขต สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบหก และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จำนวนสามตะกร้า ไปมอบแก่นายปอด โจรสา นายรัฐศาสตร์ บุญกัน และนายวงธวัฒน์ แก้วคันโท ราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่สองได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าไม้ตายเราถ้ามันไม่ยอมหยุดยิงล้ำแดนข้ามมาทำร้ายประชาชนให้ยิงตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเอาให้หมดเลยรับรองหยุดแน่นอนต้องยิงท่อน้ำเลี้ยงแล้ว เอฟ สิบหก ไปทิ้งนู่นเสียมราชพัตตบองพนมเปญเอาให้เด็ดขาดทีเดียวจบ เพจ เฟซบุ๊ก กองทัพภาคที่สองโพสต์ข้อความว่า ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์การสู้รบ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบสองนาฬิกา ตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ สถานการณ์การสู้รบวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายเราเพื่อป้องกันฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามใช้รถถังและอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลโจมตีขอบหน้าพื้นที่การรบพื้นที่ส่วนหลังมีความพยายามโจมตีในพื้นที่ซัมเตช่องตาเท่าและปราสาทตาเมือนพื้นที่ช่องบกเป็นการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พื้นที่ช่องอานม้าปรับกำลังเข้าควบคุมตามเส้นแดนพื้นที่ชำแต่ฝ่ายตรงข้ามรวมกำลังทหารราบรถถังตีโต้ตอบเพื่อยึดพื้นที่คืนพื้นที่ช่องตาเท่าพื้นที่พระวิหาร ตึงข้าศึกบริเวณวัดแก้วพื้นที่ภูมะเขือฝ่ายเราเข้าตีฝ่ายตรงข้ามยิงโต้ตอบพื้นที่ช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีกันไปมา พื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ข้าศึกเพิ่มเติมกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนมากฝ่ายเราต้องปรับแผนและพื้นที่ปราสาทตาเมือนทุมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายเราวางกำลังฝ่ายตรงข้ามพยายามเข้าตี การการอพยพประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จุด ดังนี้ พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน หนึ่งจุด สี่พันแปดร้อยสิบสาม คน จังหวัดสุรินทร์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน ยี่สิบ จุด สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก คน จังหวัดศรีสะเกษอพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน สี่สิบสาม จุด สองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน จังหวัดอุบลราชธานี อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน หกสิบเจ็ด จุด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ล่าสุดอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ว หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน ผลกระทบต่อประชาชน พื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ตำบลตาเมียง ตำบลปากใด และตำบลจีกแดง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ มีกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่ ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี กระสุนปืนใหญ่ตก บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสี่หลัง ตำบลรุง ตำบลเมือง และตำบลหนองยาลาด อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ กระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่ ปัจจุบันยังไม่มีรายงานการสูญเสียต่อชีวิตของประชาชน การช่วยเหลือประชาชน จิตอาสาพระราชทานดูแล และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัด เพื่อดูแลและช่วยเหลือประชาชน อำนวยความสะดวกประชาชน ในศูนย์พักพิงชั่วคราว และช่วยขนย้ายสิ่งของ รวมทั้งช่วยในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้ประชาชนได้รับทราบ โดยจัดจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทาน จำนวน สองพันสามร้อยสิบแปด นาย เข้าช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ สี่ พื้นที่ ประกอบด้วย จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี การจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่ สี่ จังหวัด ดังนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ที่สนามช้างอารีนา จังหวัดสุรินทร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ อำเภอเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อำเภอเมือง และที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดศรีสะเกษ ที่วิทยาลัยเทคนิคกันทะลัก ตำบลจานใหญ่ อำเภอกันทะลัก และที่โรงเรียน ตะกาด ประชาสามัคคี ตำบลตะกาด อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ที่ว่าการอำเภอเดชอุดม จากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้น กองทัพบก โดยกองทัพภาคที่สอง ยังคงยืนยันถึงเจตนาในการปกป้องอธิปไตยที่เกิดจากการรุกรานของฝ่ายกัมพูชา ภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ มิใช่การละเมิดหรือรุกรานจากฝ่ายไทยตามที่กัมพูชากล่าวอ้าง และพยายามนำเสนอข้อมูล เพื่อสร้างความชอบธรรมในสายตาของนานาชาติ ดังนั้นจึงขอเรียกร้องไปยังประเทศกัมพูชา ให้ยุติการกระทำในลักษณะที่ต้องการครอบครองพื้นที่ที่อาณาเขตประเทศไทย โดยนำเรื่องพื้นที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาตัดสินโดยศาลโลก และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาในฐานะมิตรประเทศต่อไป